โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยไปเรื่อยนะครับ แล้วก็สวัสดียามกลางคืนกันอีกสักรอบนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันไม่มากนะครับเนาะ ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะครับนะ ต้องยอมรับนะครับว่าอ่ะเข้าเรื่องเลยนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คนไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็กลับบ้านไปหาครอบครัวกันนะครับ แต่ว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ หรือว่าคนส่วนน้อยเนี่ยนะครับ ที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็คืออ่ะทำงานทุกวันแทบไม่มีเวลาจะไปกลับบ้านเลยนะครับ ก็คือไม่ได้กลับบ้านเกิดเลยด้วยซ้ำนะครับ บางคนเนี่ยนะครับ กลับไปก็จริงแต่ว่าไปแค่วันเดียวก็คือวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็ต้องกลับคืนของวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ อย่างบางคนเนี่ยตามวันหยุดเนี่ยนะครับ อย่างเมื่อปีที่แล้ววันที่ยี่สิบเก้าปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะวันที่เท่าไหร่เนาะนะครับ แต่คนกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาทำงานยังเหน็ดเหนื่อยนะครับ ถ้าในกรุงเทพเนี่ยเราจะเห็นอาชีพอีกอีกอาชีพหนึ่งก็คือคนกวาดถนนนะครับนะจะใส่เป็นแบบว่าเหมือนชุดตำรวจอะนะครับ เหมือนมีเกราะป้องกันนะครับนะ เหมือนชุดตำรวจอะนะครับนะ เป็นเกราะสีเขียวๆนะครับนะ ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยแต่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็คนที่ขับรถบัสนะครับ ก็คือรถเมล์นั่นแหละนะครับนะ จะเรียกว่ารถบัสรถเมล์แล้วแต่พวกคุณนะครับ แต่ผมขอเรียกว่ารถบัสนะครับ ก็คืออ่ะในกรุงเทพเนี่ยมันมีหลายสายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายแปดสายห้าสายอะไรต่างๆนานานะครับ มันมีหลายสายนะครับ แล้วก็คนกลุ่มหนึ่งก็คือพยาบาลนะครับ โอ้โห อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ถ้าใครทำเนี่ยภูมิใจน่าดูเลยนะครับ อาชีพเนี้ยนะครับ สามอาชีพนี้นะครับ กวาดถนน คนขับรถเมล์รถบัสนะครับ แล้วแต่พวกคุณจะเรียก แต่ผมขอเรียกว่าคนขับรถบัสนะครับ แล้วก็พยาบาลเนี่ยนะครับ สามอาชีพนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเวลากลับไปหาครอบครัวเลยนะครับนะ ใครทำเอ่อเป็นพยาบาลเป็นผู้ช่วยหมออะไรต่างๆนานาก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างในคลิปนี้นะว่าเออพี่ผมเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะอะไรอย่างนี้ เป็นคนกวาดถนนนะครับนะ และคนที่กวาดถนนในกรุงเทพมหานครโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าคนแก่นะครับนะ เป็นคนแก่ทั้งนั้นเลยนะครับ หมาผมเองนะครับ มันเห่าเนาะไอ้โต้มก็นั่นแหละครับนะ ก็สิ่งที่ผมพูดวันนี้เนี่ยอาจจะพูดไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็สงสารคนกลุ่มนี้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าเขาทำงานหนักเพื่อพวกเราโดยเฉพาะ เขาไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรใดๆทั้งนั้น คือเขาทำงานน่ะ คือเข้าใจไหมว่าในการทำงานน่ะ ว่าจะเป็นสถานที่อะไรต่างๆเนี่ย ว่าจะเป็นกวาดถนน ทำงานผู้ช่วยพยาบาลขับรถเมล์รถบัสรถไฟอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ โอเค ต่อเมื่อกี้หมามันไปเห่าใครก็ไม่รู้นะครับหมาผมเองก็คือสามอาชีพนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยนะแต่ในการทำงานเนี่ยนะครับก็จะทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลคนขับรถเมล์รถบัสเออรถสามล้ออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับอย่างน้อยมันก็ได้เงินเหมือนกันนะครับนะแต่การที่ไปทำงานในออฟฟิศหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอันนั้นมันก็จะได้เงินพอๆกันแหละนะครับนะแต่อยู่ที่ว่าคุณทำดีมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าคุณทำดีคุณก็ได้มากนะครับ แต่ถ้าคุณทำน้อยเนี่ยเขาอาจจะให้น้อยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกว่าถ้าพวกคุณเนี่ยอยากจะทำอะไรทำเลยนะครับเหมือนผมเนี่ยกว่าที่จะถ่ายคลิปรถไฟได้กว่าที่จะรู้ว่าเออหัวจักรนั้นคือหัวจักรอะไร ซี เอส อาร์ คิว เอส วาย Alstom จี เอ จี เค Hitachi รถไฟฟ้าพลังงานแบตเตอรี่ E อี วี มั้งนะครับถ้าจำผิดขออภัยนะครับเนาะกว่าที่ผมจะเรียนรู้ได้เนี่ยนะครับนะกว่าจะมาเป็นช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า ตอนที่พ่อผมยังไม่เสียเนี่ยผมไม่กล้าทำเลยนะครับนะแต่หลังจากที่พ่อผมเสียไปเมื่อปีที่แล้วนะครับประมาณปีหกห้านะครับนะพ่อผมเสียไปเมื่อปีหกห้านะครับเดือนมิถุนายนวันที่สิบนะครับผมก็มาฉุกคิดได้ว่าเออเฮียเราอยู่เฉยๆไม่ได้เราต้องมาหางานเราต้องมาเราต้องมาหาเงินแล้วนะครับถามว่าในการทำ YouTube เนี่ยมันใช้เวลาไหมมันใช้เวลานะครับนะกว่าที่คุณจะได้เงินน่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างพี่บี้พี่ไมค์เมนเนสพี่เก๋ไก่อะไรต่างๆเนี่ยกว่าที่เขาจะถึงหลักสิบล้านน่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะท่านผู้ชมนะครับเขาต้องฝึกฝนน่ะหมั่นขยันทำเรื่อยๆมันจะเป็นการทำคลิปวิดีโอในทางที่ดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นการแบบว่าสะท้อนสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทดสอบสังคมอะไรต่างๆนานานะครับนะ นี่แหละฮะตอนนี้ผู้ติดตามช่องผมก็อยู่ที่พันกว่าคนเองยังไม่ถึงหลักหมื่นนะครับนะตอนนี้อยู่ที่พันเจ็ดสิบกว่านะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งแต่เลขศูนย์เลยจนถึงหลักพัน นะครับนะ ก็ คนที่เข้ามาติดตามช่องใหม่นะเอ้ยโทษคนที่เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทนะครับนะ เดี๋ยวปีนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่จบม หกเนี่ยนะครับถ้ามีเงินนะฮะย้ำนะครับว่าถ้ามีเงินนะครับนะโทรศัพท์ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับอาจจะไปใช้กล้องแทนก็คือกล้อง มันเป็นกล้องสี่เหลี่ยมที่มันใส่กรอบสีขาวอ่ะไม่รู้กล้องอะไรนะครับนะเขาเรียกว่ากล้อง อันนั้นไม่ใช่กล้องจุลทรรศน์ว่ะนะครับนะมันเป็นกล้องแบบว่าเออสี่เหลี่ยมอ่ะนะครับไม่ใช่กล้องถ่ายรูปนะ นะครับนะเราอาจจะเปลี่ยนนะครับนะเปลี่ยนจากโทรศัพท์มือถือไปเป็นอันนั้นนะครับก็คือเวลาที่แบบว่า อย่างที่เวลาเข้าไปว่ายน้ำอ่ะแล้วมันจะมีกล้องติดบนหัวไม่ก็ถืออ่ะนั่นแหละเราจะใช้อันนั้นถ่ายนะครับเพราะว่าถ่ายอันนั้นเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะถ่ายยาวได้เต็มๆเลยนะครับอย่างอ่ะ เอ่อกรุงเทพอภิวัตรไปเชียงใหม่เงี้ยเราสามารถถ่ายยาวๆได้ แต่มันก็เสียเวลาตรงที่ว่าเราต้องมานั่งตัดต่อเองอ่ะท่านผู้ชมนึกออกไหมนะครับเนาะนี่แหละคือข้อดีและข้อและข้อเสียนะครับข้อดีคือมันสามารถถ่ายได้หนึ่งชั่วโมง เผลอๆเนี่ยระหว่างที่ถ่ายอยู่ถ้าแบตหมดซวยนะครับนะอย่างสมมุติว่าอ่ะ กรุงเทพอภิวัตรสามขีดพอไปถึงเชียงใหม่หนึ่งขีดอ่ะเออนะครับเนาะบางคนก็แบบว่าถ่ายอยู่อ้าวไอ้เหี้ยแบตหมดจบเลยนะครับนะอดถ่ายก็ต้องมาถ่ายโทรศัพท์แทน นะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเงินนะครับนะถ้ามีเงินเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวการเดินทางกันนะครับตอนนี้ทำไปแล้วสองขบวนคือสองหนึ่งสองกับหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ใครอยากดูขบวนที่สามเป็นขบวนของช่องนะครับคอมเมนต์มาบอกด้านล่างเลยแต่เรายังไม่ทำตอนนี้นะครับนะแค่บอกแค่ให้ท่านผู้ชมบอกว่าอยากจะเห็นขบวนอะไรมากที่สุดเออ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากเห็นขบวนหนึ่งหนึ่งสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ พิมพ์มาก็ได้ว่าผมอยากเห็นรีวิวการเดินทางขบวนหนึ่งหนึ่งสองเก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ทำตอนนี้นะครับเพราะว่าผมยังเรียนไม่จบม หกนะครับเดี๋ยวจบม หกเพราะหางานทำเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับนะใครอยากดูนะครับคอมเมนต์มาเลยอยากดูขบวนอะไรมากที่สุดนะครับนะแล้วแต่พวกคุณ นะครับเนาะเราไม่ได้บังคับนะครับผมไม่ได้บังคับเนาะนะครับว่าจะต้องขบวนนั้นขบวนนี้เลือกตามใจชอบเลยนะครับ เนาะก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องของปีใหม่นะครับก็ อย่างที่ผมพูดไปอ่ะคนกลุ่มเนี้ยนะครับนะก็คือสามอาชีพหลักเนี่ยคนกวาดถนนที่อยู่ในกรุงเทพ คนขับรถเมล์รถบัสแล้วก็หมอพยาบาลอะไรต่างๆนานาเนี่ย เขาแทบที่จะไม่มีเวลากลับมาหาครอบครัวเลยนะครับบ้านผมก็มีนะคนที่เขาไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลห้องผ่าตัดนะครับนานๆทีเขาจะกลับมาแค่ครั้งหนึ่งสมมุติว่ากลับมาวันนี้ใช่ไหมครับพรุ่งนี้เขาก็ไปทำงานต่อท่านผู้ชมเห็นไหม เวลากลับมันน้อยมาก นะครับนะ แล้วผมก็สงสารคนกลุ่มนี้เพราะว่าบางคนน่ะเกิดมาไม่มีพ่อมีแต่แม่ บางคนเกิดมาไม่มีแม่มีแต่พ่อแต่บางคนเกิดมาทั้งไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่ภายใต้การดูแลของปู่ย่าตายายนะครับ ผมเนี่ยถามว่ามีพ่อมีแม่ไหมก็มีนะครับแต่ว่าพ่อผมเสียแม่ผมไปมีครอบครัวใหม่ นะครับเนาะตอนนี้ผมก็อยู่กับย่านะครับนะตอนนี้ที่บ้านผมก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่คนเองนะครับนะย่าเนี่ยก็เป็นคนหาเงิน นะครับผมก็อยากจะจบม หกไวๆหาเงินมาให้ท่านเพราะว่าท่านก็ก็ติดหนี้สินอยู่นะครับผมไม่อยากให้มันค้างคาอะไรนะครับเนาะ ก็ อันนี้ก็เรื่องที่หนึ่งนะครับนะเรื่องที่สองนะครับ แหมต้อนรับปีใหม่นะครับแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับเหมือนว่า น้ำทะลักเข้าท่วมเออเมืองฮอกไกโดมั้งไม่แน่ใจนะครับนะมันมีคลิปอยู่นะครับน้ำจากป่าหรือว่าทะเลนี่แหละมันถลายเข้ามานะครับมันทะลักเข้ามาขออภัยนะครับมันทะลักเข้ามาในตัว ไอเนี่ยเมืองไอเนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะครับโอ้โห ตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเผชิญกับ แผ่นดินไหวอย่างหนักเลยมา สี่ห้า วันแล้ววันนี้ก็วันที่ห้าแหมวันที่ห้าของวันปีใหม่ซะด้วย นะครับเนาะ ก็นั่นแหละท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็พูดคุยไม่เยอะมากนะครับนะไม่รู้จะพูดคุยอะไรนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยอยากให้ทำ เอ่อพูดคุยไปเรื่อยหรือเปล่านะครับนะ ถ้าอยากให้ทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับนะคอมเมนต์มาเลยนะครับนะเดี๋ยวเราจะทำกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะจะเริ่มเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับนะย้ำนะครับว่ารายการพูดคุยไปเรื่อยเนี่ยจะเริ่มเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปหรือว่าหลังจากที่ รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ออกไปแล้วเราถึงจะออกมาทำครับนะ แต่การทำของผมเนี่ยคือการถ่ายคลิปไม่ได้ไลฟ์สดนะคือมันเหมือนไลฟ์สดแหละแต่ว่าเป็นการถ่ายคลิปเฉยๆเนาะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดว่าเออท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร นะครับเนาะโอเคก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ้อแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวญี่ปุ่นและก็ชาวไทยที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นที่กำลังทำงานแล้วประสบกับแผ่นดินไหวก็ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยบางคนก็ไม่ใช่บางคนโทษบางครอบครัวถึงขั้นมีการสูญเสียกันเกิดขึ้นโหขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนะขอให้คนที่เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวไปสู่ภพภูมิที่ดีกันทุกคนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนญี่ปุ่นอะไรก็ตามเพราะว่าไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว นะครับนะ คนไทยอ่ะ เวลาไปญี่ปุ่นน่ะเขาก็พูดภาษาได้นะครับแค่บางคนไม่ได้หมดเนาะนะครับเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแหมแมววิ่งไปซะแล้วอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีนะครับ ใครอยากดูคลิปรีวิวการเดินทางขบวนที่สามของช่องนะครับคือขบวนอะไรต่อไปนะครับคอมเมนต์ด้านล่างในคลิปนี้ได้เลยแต่ผมยังไม่ทำตอนนี้นะครับนะไว้หลังจบม หก เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะนะครับก็จบม หก ประมาณกุมภาไม่ก็มีนานี่แหละนะครับเนาะตอนนี้ขอเอาการเรียนเป็นหลักก่อนนะครับ เรื่องรถไฟเนี่ยก็ถ่ายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ไม่ก็วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะเห็นแค่ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเห็นแค่สองหนึ่งหนึ่ง สี่ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้า กับหกสามแปดนะครับนะ บางทีคืนวันศุกร์อย่างเงี้ยอาจจะแถมขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งก็ได้นะครับแต่ผมจะไม่ค่อยทำนะครับ ขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งเนี่ยจะไม่ค่อยทำเลยนะครับนานๆทีจะทำเท่านั้นนะครับ อย่างล่าสุดก็ไปถ่ายตอนเมื่อวันที่หนึ่งนะครับคือของวันที่หนึ่งมกราเอ้ย คือของวันที่สองนะครับคือวันที่หนึ่งกับวันที่สองเออนะครับนะล่าสุดที่ผมลงไปนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ